สบายดีและสวัสดีเด้อน้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขสุขคนบุวันสิเป็นทั้งฝั่งไทยเด้๋ว่าฝั่งลาวเนาะเดีว่าต่างประเทศบอกคำกับอันดี้ตอนรับพ่อแม่พี่น้องก็สู่ส่องบอกคำใส่พุทองพี่น้องเลยอ่าเมื่อนี้บอกคำใส่พุทองก็ได้เดินทางมาบ้านดงบักเนียวพี่น้องเลยอ่าหลายคนคือจำได้เนาะอ่าบอกคำเคยมาถ่ายเพิ่นถามครอบครัวเพิ่นข้างหนึ่งน้อพี่น้องเลยแล้วบอกคำอุปมาอีกเนาะเพราะว่าเส้นทางที่บอกคำมากะไกลพอสมควรอ่ามื่อนนี้นาะก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะเดี๋ยวว่าทาง มาโอจะได้มาให้เธอในเพลินเนาะอ่าซื้อสั่งสั่งสีมามาโอในโทรหาบมอคำ่ามาเป็นมูใน่เนาะกลับมาคนสั่งสีน้ำกันไปลองเลยกลับมาเบิ่งน้ำกันนี่แหละถ้าโอเคน้องไ่น้องบมอคำก็จะมาพูดใหพี่น้องเข้าไปโอลมทักทายถามความมู้ซึกของพ่อกับแม่เพลินเลยเนาะมาเป็นยังไงนาะสิได้เฮือนใหม่แล้วเนาะแต่โอเคไป่น้องเลยอ่านี่เนาะนี่คือเฮือนเพลินคือเอาหลังคาลงเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าทางมาโอก็กำลัง คุยกับลุงพันยูเนาะกับป้าเพื u, ่อนน้ำทางทีมงานเฮากำนังถ่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยทางทีมงานเฮากับอาบุกเบิกงานมาแต่เ้าร์ปุลยเนาะอ่าเมื่อยเนี่ยเจ้น้อยพี่น้องไอ้ผู้เหงานอนผู้เด็กเมื่อยเนี่ยก็มีอ่าสบายดีเด้อเนาะหิวข้าวหิวน้ำหนึ่งก็มีเนาะอ่าป้าอ่าสบายดีเนาะบอกเอผูเนาะสบายดีเนาะนุ่มๆเฮาเป็นยังไงหิวข้าวบอกหิวข้าวไหนนังถ่านนังถ่าเนาะอ่าคุยกับ ปลากับลุงพันยูพี่น้องเลยอ่าหิวข้าวแล้วพี่น้องเลข้าวเที่ยงก็บปได้กินทางทีมงานเขาก็ได้เนาะเนื่องจากว่าผมมีเวลากินพี่น้องเลยเขาก็โอเคเนาะหมพี่น้องเขาก็ได้นั่งถาเนาะมาโอ้อวยกับปลากับลุงพันยูเนาะเดี๋ยวประคำสิเข้าไปตามความรู้สึกลุงเพันเนาะที่จะได้เฮือนใหม่แล้วเนาะเห็นกับเพี่นกระหม่งเรียบร้อยเลยนั่นนี่โอเคเนาะพ่นพี่น้องเลยไปเขาก็จะได้เข้าไปเนาะ อ่ะทางมาโอลี่เนาะสบายด,สายดีสบายดีบ่ครับสบายดีเราแล้วแหละบ่คุยก,กับพ่อเพิ่นเนี่ยโอ้เนาะสั่งกระซิก็คือเอามาใหม่แล้วเนาะมาใหม่มาเโอเคเนาะนีแหลนะนะเพื่อน,นมาพิดดีเอ<ม>ากรไปน้ำเอาเนาะมันสั่นกว่าบ่เลยว่าใช่ไหมสั่นกว่ามันคืออะไ้แบบเบื้อเครื่องทาวางไว้โอ้เนาะแบบนี้นะเต็มเอาเนาะบอกคำโดยโดยเพิ่นจสบายด้วยบ่ครับโอเคเนาะสบายดีเนาะมาโอลี่โอเคเนาะพ่อนพี่น้องป้ามาเพื่นพ่อเพิ่นแบบนี้เนาะเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างเลยได้นี่ฮะ อาสบายดีเนาะพ่อกับแม่์โดยจำลูกได้ยี่บ่ได้ฮะก็จำบ่ได้แลพยจำเจ้นเจ้าจะชื่อพ่อจำได้บ่ก็ต่อไคือปัดผ้าในตาอยู่นี่เนาะเพราะว่าลูกเคยมาเทื่ยนึงนั่นเลยแม่นมาตั้งแต่เฮือนพ่อยังมีหลังคาอยู่เนาะทางนี้เนาะมาโดนเติบแล้วเนาะแต่มาคราวนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงแล้วพ่อนาะคือเช็ดใหม่บ่ แม่สิเฮ็ดไม้พอพอเฮ็ดไม้บาเ่าดีนั่เที่ยื่องนไานโดยโดยเป็นวบานทั้งผลานจะดีทั้งเงินเอ็นนาแม่อันนี้นะใครผู้หนึ่งกันผ้ข่ากับผูู้้ื่อโดยเสีเที่ยนหายไหมเบาโดยโดยดีใจว่าพอดีใจแล้วผ้ขาใจเนาะใจลายเพราะว่าเพื่อนสิลลุกนะมเพราะว่าแต่ก่อนกัเทื่อนพีมาแล้วอนะโดยเพราะว่าเย อย่างพี่ล้มมันเอาไปแล้วกับต้านทานล้มอะได้กันโดยจะเป็นปล่อยแล้วเอาใบเนี่ยนั้นโดยโดยคือเห็ดใหม่บันเลยบ่หรือว่าอย่างไรบาดนีนบ่แม่นกนกบันเลยแม่นเป็นตโตขึอนมาขึ้นใหม่เลยโอ้ก็คือว่ามีใหม่อย่างพร้อมเรียบร้อยโดยมี่ครบแล้วใหม่ตอันโดยโดยโดย ผากระดาษกระเมนเนาะพ่อเนาะนี่เนาะพ่อพี่น้องโอ้โนเนยเนยแบบเบาดิเบาดิเนาะเป็นสะพานบุญให้แมนโอเคเนาะพ่อพี่น้องแล้วตอนนี้ก็โอ้ผูกขาดคู่ใจลายเลยดีใจเนาะแมนดีใจดีใจน้ำกันโดยเนาะทางลูกก็ดีใจน้ำมทนาบุญน้ำเนาะผู้ที่ดีทางพุ่นเงินมือเข้ามาช่วยเหลือกันเนาะแมน ให้เพิ่นนั่นครับยืนให้วางไปเมื่อหน้าให้เพิ่นร่ำไปรวยป่าเก่าคือฝากคุณฝากคำมาให้ผูกขาดก็ขอให้ร่ำห้รวยเด้อโดยโดยด้วกันเนาะแต่ว่ามือได้สีหนุกสีตั้งนี่กับทั้งนี่ก็เลยท่านตกปลาท่านกือแล้วเหมือนกสร้างมาโหดเอาตะพุ่นนะเลี้ยตะพุ่นดีนะโดยโดยโดยเลยให้คำตกปลได้ตัวนี้เหมือนยังเลี้ยงตะพุ่นเด้ เพื่อนจะไปหาอยู่ใจกันแล้วแต่เพื่อนเอาคัดของหัวใจของเพื่อนเพื่อนแล่นได้จ้ะแมนแมนเนาะเนาะคัดของกัคัดของคัดของกับได้เนาะเพคนเพคนเป็นคนแล่นพร้อมสิคัดด้วยกูเป็นแล้วแมนก็คือไอตัวนั้นที่อามั่งนี้พอเอาเองเมื่อเที่ยงเลยตัวใดไอเนี่ยข้างๆเนี่ย นี่ว่าลมพัดออกบ้ลมลมอออกไปอู้นาะผมเองพี่้องเลยบอกครคิดว่าบ่แม่นผุขามากเลยลมออกไปยาฮิตทั้งหลังเนยกคงแล้อยกหนาอไปเลยคือน่จะบอกคนเนาวฮีตไม่แต่บอกเพีย่าอ่าเฮ้ยว่เวียนมาเอไปเนียยนหยุดเด้่บาดหนึ่งหยุดบาดหนึ่งหนึ่เชียแก๊กเลืเอาอไปได้เลยโดย โอ้ยมันปรนเยังผมมีหอ้ก็ันเป็นยังโอุ้บัดช่องหยุดมาบดชองไมเลยเนี่ผมตกกลางแล้วแงลูกคิดว่าพอมากหรือออกมากองไว้เห็ดหลังไม้เนาะโมเมนต์เนาะลมออกไปลมหยกอย่างคือสีไปเลยเดือดมึงปิดเลยนังว่ะจาบ้านเลนะมเ้าเขาเปินแล้ว่ะจากกระซี่กองอันนี้อยู่ากร่เเห็ดย่งไอก็อจกจาแล้วมันไปโอเนาะ คือมัน่ากลางเว้นเมอกลางคืนคือตอนพันตอนคือบคำมือยกไปเลยตอนเนักมงคใ้โดนแโมงคือว่านั่นแหละแโมงหรือเ้าโมงระวังนี้แหละยังบทันรับเนาะแมนพยุมาเลยคือยังม่ทันรับเป็นหัวเป็นัวเป็นัวลงมาอกาอุ้มอย่างง่ายอย่างง่ายไม่พูดเลยคนก็เห็นแบบคำมือเอ้ายะไปลได้บะ อยู่ข้างนอกเนต้นไม้หรือนไก็ไม่เอาเห็ดออคักแนหน้าชาจูอ่ะขนเป็นุไรกุ๊กคนลงมาอันนี้บว่าขอโทน้ำก็ดีมันบอดทับคนอันหนึ่งอันสองกับบอดทับอันชาสาวาสิ่งที่อยู่ข้างล่างเนาะแมนทับหันเชียหายแห้งนักแมนแมนเนาะเป็นา้อยเพราะว่าทั้งดุกก็คิดว่าพอในมั่ง อกเตรียมเตรียมเฮ็ดหลังไหมโอ้โหแบบเป็นดังนั้นขนมขนมแห้งยังหลังเก่าโอ้ขนมแเฮงบ่บ้างยังอยู่แล้วยยาลุงหยุบไปเลยมันเพริบเลยเนาะมันทำบ่เลยมันกะจักปีแล้วนี่ตั้งแต่ปลุกขึ้นมานี่โยอได้เจ็ดแปดปีกว่าเลยเนียเรือนได้ขนมันมเล็กกระปูคางคางเล็กกะปูเล็กตูปูชิดทองแล้วโมยูโมยูป่าขาดหนาด ทรงควรแหงแหงว่าลมแหงเติบเนาะโดยถือว่าแหงลมมันเป็นหัวชุลุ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 ขึ้นมาป๊ะตกขึ้นลอยเฉยยดเป็นลมแจกเหมือนจูบเมือนขน้อยไปนะโดยปุ๊กเพื่อนนี่เคยกับแต่เข้าผูุขาหันแหงไปแล้วคื้นเสมอเลยกับบกล้าขึ้นแล้วอันยาเฮ้ยขึ้นไม่ได้แล้วเนาะขนาดวานนี่ขึ้นไปกับวัวซั่กางเกงเลยจูบกว่าเก้าโดจูบเลยเลยมาหน่อยไหมเฮ้ยมาหน่อยไหมจูบจูมาได้ไหมจูบรักอันนี้เร็ว

คือพ like hmm. ่อก yeah. oh. yeah. mm ็เ hmm. ป mm ็นช่วยกันหามบ่อเนี่ยนะโดยออืช่วยกันหามมาใส่นี่เนาะโดยบ่อเพียงบ่ออันอันตัวนี้เนาะใส่ตัวเนาะบ่อสีจันเนาะบ่อตัวบางๆนะนั่นแหละอันลิ้นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละบ่อสีจันเนาะแมนเป็นมาลำกันวันนี้ก็เลย อ่าดุกเคยมาหาพ่อกับแม่อยู่เทอหนึ่งเนาะเลยว่าคุณได้ตายอยู่แต่คิดบอกเนาะโดยพราะว่ามากระโดนแล้วเพราะว่าเส้นทางกับบ้านลูกกมันไกลเนาะก็เลยค่อยขึ้นมาในะครับอยู่บ้านอยู่อยู่บ้านไดนก็แล้วก็ขอโทษทางเชโน่พุ่นบ้านโค้พูนแหละเนาะโดยบ้านเดียวกับบ่าวเตียงเพื่อนนะบ้านเดียวกับบ่าวเตียงทองแม่บ้านบ่าวเตียงโชคเงินให้เพื่อนมาหาจุกพ่อในเรื่องหรือเปล่าโทรได้มาบอป่อพ่อพูดมีเรียกหลายแม่เพูดนะ เหมือนบางทีชองว่ะไปหาเพื่อนแถวน้อยนี่เพื่อนเยาบ่มาใกล้แถวน้นใช่ไหมเพิ่นยังบวบ้างเนี่ยคาเบียกเวียกเพื่อนลายเนาะเพิ่นไปลายที่บางเธอเพิ่นก็ขึ้นไปพูนขึ้นไปทางเหนือโซวันนี้วันนี้ว่าอีด้ตุ้นตัวว่ะมาช่วยอันคุณอยู่ในนี่ว่ะนี่เบิร์เขาเข้าอ้อยนะโดยโดยมีลูกมีลูกสองคนฟัวมันบัตตายมันไปเข้าอ้อยงานน้ำตาลแต่ผมเป็นยังเนาะเพิ่นกระเบียกลายพี่น้องเอ้ยเบียกลายบ่ดีเริบท thằng này việc biẹt, cái việc có việc Mà cái này sẽ đái thế đái Anh này, ăn kiều này mình, bố mì, bố mì à, cái chân đã mình cần cần anh bảo đi bố bố chưa mày, Phần là phần bố mì nhân, quên Nó giàu, no, bố mì nhân đã bị tháo, bố mì nhân sẽ sang cái xì bớt là nó, mày thấy đâu rồi, giàu, mình mà một cái này con nhiều, Nó câu thôi. ดูกระปุกลงมาแต่พวกทึงผูวเนาะบ้านนุนสันก็่แรกคิดว่าบ่กโอลี่ว่าให้ไปเบิ่งสังกสีเนาะงานข้างอยู่คิดว่าบริดว่าอยู่เพื่อ e. นพ่อกับแม่นะโดยโดยว่าท so so ั so ้งบอกข้ากับเขามาทุกครั้งแรกกะชิมาผู้เดียวก็จำทางเขาบ่ได้คือกันบุญจื้อพี่น้องเลยบุญจื้อทักเขาแม่เนาะอ่มื้อนี้กะมากะเห็นบ้านพ่อกับแม่ สีกําลังสิเปลี่ยนแปลงกําลังสิสร้างใหม่ก็ดีใจนําเนาะนเพราะว่าสิได้ใหม่แล้วเนาะอ่คืองสีนี่เอาใหม่บ่เลยบ่แม่นงสีใหม่อใหม่บ่เลยตัวเก่านี่สิเฮ็ดจังได๋พอตัวเก่านีแม่นตัวก็ตัวนี้แหละขาว่าลดลงเลกเชของัวโอ้มีงัวบ่เลี้ยงงัวงัวเข้าแงัวรับจ้างแล้วโอ้เป็นงัวงัวงัวชาวบ้านเฮามาเลี้ยงจ้างเนาะ มัวเทปันเก่งกระเอ๋ามาเรียนกาจักโตโตเดียวโตเดียวนาะหาเกามานีบเอากมาแต่หึงเลยตัวนึ่งได้นได้ได้ลูกได้ลูกตัวนึงเลยเอาเมื่อลูกม่เพิ่นเพิ่นให้เฮาเนี่ยไรเพิ่นว่าทำอีหว่ากันว่าปีละตัไดยมจัดจักปีแล้วโยมาปีแล้วเอามาช่งาปีเอามาได้ลูกทุกเทือดได้ลูกเพนึงแล้ว ตั้งเจ็ดสองสามปีนี่โดยโอ้ก็คือเป็นเอาลูปมันมื้อแล้วไม่เลยบวชหห้หนาเลยเจ้าของยังแต่แม่วันโลอยู่โดยโดยคือถ้าได้บบบนี้ก็เพื่อคือใช่พ่อก็แม่เนาะบบบนี้แม่เพราะว่าบอกกันก็เริ่บบอกใช่ว่าเนกี่าได้เพราะ้องได้ไปเลยเพราะว่าเขาเลี้ยงเอาลูกมันเนาะเพร่ะว่าให้ปีละลูกโดยให้ทั้งผู้เลี้ยงเนาะโดยแม่แม่ก็คือสิเป็นแบบนั้นแน่นอนเพราะม่พี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นให้ปีละลูกโดยแม่ แต่ก็ตั้งแต่เรียกมาสองปีนี่ก็หาได้ลูกนึงโดยอือเนาะนี่ก็คือคือเห็นท้องเบ่องบิงนอกจาคือชิมีอีกแล้วละน้องมาเลยน้องแน้วหรือว่าพันเจียให้ตัวนี้บ่ให้ผู้ข่าลูกไม่เห็นะพอเป็นไงไม่เหม่นได้โดยโดยแล้วผู้ข่าก็เลยปิดการสงสัยแล้วระแวงแล้วตัวชิจใจเที่ยวว่าว่าผมปิดเลยหรือตายตัดชินใจว่าอ๋อให้ก็ให้บ่ให้ก็เรียงไป เรียกดูเนาะมันต้องให้เนาะเพราะว่าปีละลูกมันช่องกับปีที่ผ่านมามันกับทมไได้เนาะแต่ในลูกอันนี้ได้ตัวแรกเพิ่อนกับไปก้อนผูกขาดใชว่าไปก้อนกับเพื่อโป๊ปปินบป๊ปเเป็นปัจจัยบ้าเพิ่งตอนมีตัวเขาเขาบอกมีนั่งเลยเลยแต่ว่าตอนน้มากกับคุยกันอยู่เนาะคุยกันเราเราอ่ะเรเป็นยังปีละโต๊ะละโต๊ะเขาจะเลี้ยงไปก่อนเนาะเพราอมันกับเพิ่งได้ดุกนึงเนาะเาก็โอเคเนาะไม่เป็นเอาไงพอคำกับสิพา ผมไปพี่น้องเลาะเบิงพยุเอาเพือนพอลงแล้วพอเนาะโดกกลับเลยอะผเป็นยังเนาะเดี๋ยอาสบายดีพอเดยสบายดีไม่เอาเนาะโอเคพี่น้องเยดยาคะไปเลาะเบิงเนอะได้เป็นยังเนาะดยวค้ำเลาะเบิงโดยโดยอันนี้เป็นยังอันนี้พอโอ้อ่างเป็ดเนาะนี่เนาะโอยพี่น้องเย อ่าเบิดทางหลังเลยนี่คือพายุเอาไปแม่นบ่โอ้เนาะนี่พี่น้องเอ้ยอืมตอนแรกบ่ค่ําคิดว่านี่เนาะแม่นตอนแรกบ่ค่ําคิดว่าพอเพิ่นสิเฮ็ดใหม่แล้วเก็บลื้อออกเนาะอื่จริงบ่แม่นดพี่น้องเอ้ยอ่าพายุเนาะพายุบางนึงนี่มาแฮงก็ได้เอาทงเฮือนของพ่อนี่ไปเบิดเลยทางหลังนี่เนาะนี่ปเอาลตอนนี้พ่อนอนอยู่ไสนี่ฮะ อืมนอนอยู่นี่บ่นอนอยู่ระเบียงนี่เนาะเธอเวลาลมมากกันคุณแรดแรดไปเล็ดปุ๊โอ้ระเบีงเนาะระเบีงก้อนหินอันนี้คือเสาที่จะเฮ็ดใหม่เนาะเพราะเสาคือสิทมาตรฐานอยู่บ้านนี่เนาะพีแป้นนี่คือเอามาจะใช้นี่บ่โอ้นี่คือเบาะนี่เอามาคือกันเนาะโอเคพี่น้องเคยรู้เรื่องสินเนาะแต่ทางเสานี่พอหาไว้ต่างหากบอสว่าจะไหน เกศาวนี่กัเพื่อนซื้อมากบ่าวดีเบิร์ตโอเคเนาะพี่น้องเอ้ยเข้าใจเข้าใจจ้ะอันนี้เกศาวนี่ก็คือสีคัดดี่ดอกเนาะพี่น้องเอ้ยเสาวไม้แดงเสาวไม้แก่นเสาวไม้หลอดเนาะอย่างดีลายปีแน่นอนเนาะพ่อยไม่ต้องห่วงพอเบิ่งไม้นี่มันเป็นไม้แก่นไม้หลอดมันมีหมอกเนาะมีแต่แก่นล้วนแม่เป็นไม้แดงก็มีพี่น้องเอ้ยอ่าไม้แดงไม่ไมิกไม่จิกแม่เนี่ยไม่จิกแห้ง คักเนาะพอเนาะโบต้องห่วงพอเอ้ยอยู่ได้ดุลยาวนานแท้เนาะแต่ก็ดีใจน้ำด้วยพอเด้ออืมมีครบเป็นแล้วเนาะอ่ะก็คือยังแต่สร้างเนาะพอเนาะโอ้เอาเอาเอาโอเคเสร็เนาะโดยโดยเอาบอกลูกก็จะได้ขอตัวกลับได้เฉพาะไอ้บ้านนี้เนาะเพราะว่ามันก็ทำแล้วพอเส้นทางไกลเต็มแล้วไหมเนาะสบายดีอีกรอบเด้อนะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเหมือนคือจะได้ขอตัวกลับเลยเนาะพี่น้องเอ้ย หลังจากเขามาคุย hmm. ก yeah. ับพ่อกับแม่เพ okay. ิ่นบอกมาครั้งหนึ่งแล้วเนาะแต่ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงมารอบนี้เพิ่นก็เสร็จเฮือนใหม่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็ดีใจเนาะดีใจน้ำพ่อเพิ่อนและกับแม่เพิ่นเนาะบอกค้ามกับขอบคุณขอบคุณเด้อนะพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเราชมคลิปของบอกค้าแล้วก็บอกกดข่ามโฆษณาของบอกค้าไปเนาะบอกค้าอขอบคุณขอบคุณหลายๆพ่พี่น้องเอ้ยนั่นละก่อนไปเนาะบอกค้ามก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้บอกค้ามในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บอกคัาให้คลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบอกรับคือสิทธิ์กาวคำ่า,บาสบายดีพี่น้องเอ้ย